อืม น่ากินอ่ะ มากเลยทุกคน มีอาอยากกินเหรอ ไหนมันกินได้เหรอ ไหนลองชิมสิ เอาไหมอ่ะ ชิมไหมอ่ะ มันกินไม่ได้หรอกมั้ง สี่สิบบาททุกคนเนี่ย หมดเนี่ยสี่สิบบาทเนี่ย ลูกแดงมากเลย กินเล่นก็ได้นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องจิ้มอย่างเงี้ย ก็กินแบบนี้เลย อืม หวาน คนสวยกินไม่ได้หรอกลูก กินไม่ได้นะคะ ยำยำยำ
กินไม่ได้นะคะ ยำยำยำ
<laughs> คนสวยกินไม่ได้หรอก อันนี้ให้หม่ามีกินคนเดียวนะ ให้หม่ามีกินคนเดียวนะ หนูกินไม่ได้หรอกนะ โอเคทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องมีอาด้วยนะคะ แพรรี่มีอา Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย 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 มีอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย